รักแท้พาให้คนได้พบกัน
ผมว่าช่วงนี้มันเครียดครับ ถ้าเราจะทำละครเราทำอะไรสนุกสนุกกันน่าจะดีกว่า
รักแท้แม้วันที่วุ่นวายจับมือกันไว้ก็จะพ้นไปเพียงมีกันและกันเป็นไปได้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 
อะไรจะเกิดขึ้นในคืนวันแต่งงาน ที่อยู่ดีๆ โจทก์เก่าของเจ้าบ่าว3คน บุกเข้ามาในงานแต่งงาน
คนที่ต้องยืนบนนั้นกับเธอ ควรเป็นฉัน
แจน
ใช่
โอ้ลูกรักอย่ากังวลในวันนี้จะได้เจอพ่อ
โบนัส
ใช่
ไอ้ก้อง
หวังว่าเขาไม่ลืมเรื่องวันนั้น วันวานแห่งกันและกันนั้นแสนตรึงตรา
มันสนุก
ป่าครับเมื่อกี้ป่าหน้าบึ้งไปนิดนึงป่ายิ้มให้ผมหน่อยขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
กูยิงฟันหรือยิงมึง
มันมีความบ้าบอ
โอ้ยแม่งเอ้ย
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอะ
ในขณะเดียวกัน มันก็ มี heart อะไรบางอย่างได้ความซาบซึ้งอะไรบางอย่าง
เราจะวิวาใต้หมู่ดาวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยานจะรักเพียงแต่เธอจะรักตลอดกาลจะว่าไม่สางเสมอ
จริงๆวันสละโสดกับโจทก์เราเคยทำเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนั้นน่ะถ้าถามผมผมรู้สึกว่า อาจจะเร็วไปณกับช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันจะกำลังดีสำหรับ ยุคนี้คุณอ้าสันติก็เป็นผู้กำกับละครเรื่องนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วพอมาปีพศนี้เขาก็มีมุมมองใหม่เพิ่มขึ้นอีก
คือจริงๆมันเริ่มต้นจากตัวกำกับคนกำกับด้วยพี่คือการมองความรักของผมก็เปลี่ยนไปด้วยส่วนหนึ่งคือจากเดิมอะผมมองว่าความรักมันชนะทุกอย่างอะสมมติอะถ้ามองตอนโน้นคือแบบความรักเท่านั้นแหละที่จะดำเนินและจะยอมทุกอย่างเพื่อความรักอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันอะผมกลับมองว่าความรักมันยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะแต่ว่าบางเรื่องเราไม่ยอมอะ
เกิดความรักต่อเขา ขึ้นทุกวัน เกิดความอับอายเจ็บช้ำเพราะเขา ก็เพราะเขาชีวิตจึงแปลเปลี่ยนไป รักแท้พาให้คนได้พบกันสบตาเท่านั้นจะก็ไว้วัน
อยากให้คนดูมาสนุกกันอยากให้คนดูมาหัวเราะกันอยากให้คนดูมาเฮฮากันผมว่ามันเข้ากับปีพศนี้สำหรับคนที่ไม่เคยดูละครเวทีเลย ผมว่าเรื่องนี้ ดูง่ายมากมันอาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปเลยก็ได้ว่าเฮ้ย ละครเวทีมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ มันสนุกมันหัวเราะได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อีดอก รักแท้แม้วันที่วุ่นวายไม่มีวันนี้เราไปได้เพียงมีกันและกัน เป็นไปได้ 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 เป็นไปได้